내 분노를 막을 수 없다.
혼나볼래? 하! 자! 덧! 불꽃이여! 차! 차! 나는 것은 생각하는 법이에요. 핫! 헛!
황제의 힘을 보아라!
차! 핫! 저!
찬란한 어둠이야! 자! 복종하라, 파괴의 힘이야!
헛!
자!
핫! 혼나볼래? 야! 사라져라! 저! 치유의 노래를. 야! 차! 단단해질 거라고!
커져라!
야! 사라져라! 왜? 불태워주지. 자!
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เราจะได้เห็น loop gameplay ไปแล้วเนาะ จะเห็นได้ว่า ผมลืมใส่แหวนทองให้ฟรีก็เลยตายเนาะตอนท้าย ก็ถ้าใครมีแหวนเลือดหนึ่งหรือจะแหวนชุบอะไรก็ตาม ใส่ได้นะ อันเดสก็ได้แล้วแต่ แต่ผมเลือกใส่แหวน damage นะเลยโดนฉีดตายก่อน ก็เงื่อนไขของตีแรกทุกคนจะต้อง มีเดซี่ ซี หก แล้วทำของให้แรงนะ แล้วก็ต่อมาคือปลายข่าวนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่า ถ้าทำปลายข่าวเป็ดๆมันยิงไม่แรงพอ อันนี้ต้องทำปลายข่าวแบบ ที่แดมล้วนๆไปเลยนะ ให้ได้เยอะๆนะ ไม่งั้นจะต้องไปเล่นตี้อีกตี้หนึ่งเนาะ ถ้าใครไม่เดซี่หก ออรี่ไม่ต้องหกก็ได้นะ ก็ ปลายข่าวเนาะ เล่นคีย์แดมให้เยอะที่สุดนะ จะติดจุดอ่อนมาก็ได้นะ แต่ต้องเน้นคีย์ดำก่อนนะ กับโจมตีนะ speed อยู่เป็นลำดับสุดท้ายเนาะ อ่า เอ เอเอเรียลเนาะ ทำ คีย์ใกล้ๆร้อยเนาะ เพราะว่ามันมี buff ไอ้นี่เนาะ ไอ้ buff ออรี่เนาะ แต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนของแล้วเลยเล่นอย่างนี้นะ เพราะมันไม่ได้กด skill ว่ามันไม่ต่าง damage ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่ ก็แหวนใส่แหวนอะไรก็ได้นะ ที่เป็นแหวนทองกับแหวนที่แบบยื้อให้ตายยากขึ้น ต่อมาก็ออรี่เนาะ ออรี่ก็ใส่แหวนจุดอ่อนเนาะ ไอ้แหวนแหวนเลือดหนึ่งเนาะ แล้วก็ เล่นอะไรก็เล่น จะใส่เซตบอสโจมตีสี่ช่องก็ได้นะ เดซี่ก็ เซตบอสเนาะ คีมันได้ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดบวกสิบ เอ้ยประมาณเจ็ดประมาณแปดสิบกว่าๆแล้วก็ รวม buff ออรี่ให้มันได้ร้อยนะ อันนี้มันขาดสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนักวัดใจนะ ที่เหลือก็ลงคีแดมเนาะกับโจมตีนะ ต่อมาก็เป็นวาเนซ่านะก็เล่นคีแดมปกติเลยนะที่เหลือคีแดมแล้วก็ มีจุดอ่อนมาหน่อยนะ ตี้นี้มันจะเน้นแค่หลักๆก็คือ เน้นแรงๆคือปาร์คคาวกับ เดซี่เนาะ การบน skill ก็คือเปิดด้วย skill หนึ่งเดซี่เนาะแล้วก็ skill บนเปิดโล่เดซี่เนาะแล้วก็ buff โจมตีนะ แล้วก็ลดเกาะฝั่งข้ามเนาะ แล้วก็ถ้า ซี หก มันก็จะได้บอยเพิ่มอีกหนึ่ง turn เนาะเอ้ยหนึ่งครั้ง ให้กับตัวเบ้แล้ว ต่อไป ต่อมาปาร์คคาวฉีดสองฉีดเนาะแล้วก็ ฉีดรีปาร์คคาวฉีดรีฉีดแล้วก็กลับมาเดซี่ ก็จะตายพอดีนะ ถ้าขาดนิดหน่อยทุกคนสามารถกดวาเนซ่าได้นะเพราะวาเนซ่าจะยืนอยู่นะ ต่อมาคือตี้กายภาพวะ แน่นอน damage หลักคือเซอินนะ เซอินทำ คีห้าเก้าที่เหลือลงคี dam จุดอ่อนยี่สิบเนาะ ถ้าใครคิดว่าตัวยืนไม่ไหวให้ใส่แหวนเลือดหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาคือซีก็ที่ใกล้ร้อยเนาะ ที่ร้อยได้ก็ดีก็จุดอ่อน จุดอ่อนยี่สิบเนาะที่เหลือลงโจมตีนะก็ มีแหวน ใส่แหวนเลือดหนึ่งนะ เซฟก็ใส่แหวนเลือดหนึ่งเนาะเพราะว่าเรามีบิ๊กกิตกับดีน่าถ้าตายมันเลือดหายเอ้ยมัน buff หายเนาะ ราเชลก็ไม่มีอะไรละ เล่นกีฬากีแดงเป็นตัวเดียวที่ไม่ต้องการของนะ ต่อมาคือ ลีน่าลีน่าก็ full heal นะเลือดสี่ช่องนะ แล้วก็ ใส่แหวนเลือดใส่แหวนจะใส่แหวนอะไรก็ได้นะมันไม่ได้ส่งผลกับลีน่า ต่อมาคือบิ๊กกิตเนาะ บิ๊กกิตก็เล่นถึกๆแต่ไม่มีอะไรแต่สุดท้ายแบบมันก็โดนลดเลือดอยู่ดีนะ ไม่มีผลอะไรนะ แต่ก็แหวนใส่แหวน อะไรก็ได้นะจะแหวนทองที่มีเหลือก็ได้นะ พวกเลือดหนึ่งชุบอะไรอย่างเงี้ยสองตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้เนาะ การเปิดที่ผมเล่นคือเปิดลีน่าเนาะแล้วก็สับแล้วก็ฮิวแล้วก็ กด buff ปิกิต แล้วก็ปานกเนาะมันจะประมาณนี้นะ จริงๆถ้าเอาชัวร์ก็สามารถกด กดอย่างนี้ต่อได้นะบิ๊กจิกยังไม่กดก็ได้นะ ลดเกาะบอกจมเอกายภาพบางๆมันแรงกว่าที่จะกดแค่บิ๊กจิกเนาะ ไม่งั้นถ้ากดถ้ากดสองอันก็ซีอินมันก็จะได้ฟันน้อยลงทุกครั้งนะ ถ้าเน้นฟันก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแล้วก็ฟันนะแล้วค่อยกลับมากดรอบหน้าฟรีก็ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันอีกลูปหนึ่งก็คือลูปเสี่ยงตายเนาะ แน่นอนว่าการนี้ของก็จะนีดมากขึ้นนี้ทั้งดาวนี้ทั้ง นี้ทั้งแหวนทองเนาะก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดู อีกลูปหนึ่งเนาะขอบคุณครับ